行くぞ。僕のいたら学校へ。
楽しんできてね。
行ってきます。
はい。
สวัสดีค่ะ มาม่า
เจรชัยวิ่งจูดเลยนะ
ค่ะ วันนี้เด็กๆมีงานกีฬาสีที่โรงเรียนนะคะ เป็นแบบ New Normal ค่ะ แค่ครึ่งวันนะคะ เด็กๆออกไปกันตั้งแต่เช้าเลย แล้วเดี๋ยวมาม่ากับป๊าป๊าก็จะตามไปตอนสายๆนะคะ
ไปค่ะ ไปดูงานกีฬาสีเด็กๆกันおはようございます
ปีนี้เป็นกีฬาสีแบบ New Normal นะคะ จัดแค่ครึ่งวันเช้าแล้วก็ไม่มีโอเบนโตะค่ะ แม่ๆนี่เจอกันตอนเช้าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าดีเนาะวันนี้ไม่มีโอเบนโตะรู้สึกรีแลกซ์มากเลย
จะเหงาเหงาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า ไม่ให้ ปู่ย่าตายายมาเนาะปีนี้ ปกติต้องเป็นมหกรรมครอบครัวนะ ปกติปู่ย่าตายายเขาก็จะมานะคะ ปีนี้ไม่ให้คนแก่มา ให้เฉพาะพ่อแม่ แล้วก็เลื่อนมันจากวันเสาร์มาเป็นวันจันทร์ พ่อแม่บางคนก็มาไม่ได้อีกเนาะ แล้วก็ให้ยืนดูเฉพาะจุดที่กำหนดนะคะ
各所返還。
เริ่มเปิดงานแล้วนะคะ ให้ตัวแทนสีวิ่งเอาถ้วยไปให้ครูใหญ่นะคะ กีฬาสีญี่ปุ่นมีแค่2สีนะคะ สีแดงกับสีขาว แล้วก็จะให้ครูใหญ่พูดเปิดงานนะคะ
校長先生、お願いします。
江戸っ子の皆さん、おはようございます。
ครูใหญ่พูดเปิดงานจบก็จะเป็นการเตรียมตัว warm up ก่อนที่จะเริ่มแข่งจริงนะคะ
これから全校ストレッチを始めます。肩のストレッチ。反対。腕のストレッチ。
ปกติทุกๆปีเด็กๆจะต้องตั้งแถวออกมาเต็มสนามนี้เลยนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็เปลี่ยนไปค่ะ ให้นั่งเว้นระยะกันอยู่ที่ด้านหลังแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องเดินออกมาค่ะ ส่วนหน้ากากถ้าอยู่ในช่วงที่ไม่ได้แข่งอะไรก็จะต้องใส่ไว้ตลอดเวลานะคะ ส่วนช่วงแข่งกีฬาใครที่อึดอัดไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ
今日も一日頑張りましょう。
ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มการโชว์เชียร์ของทั้งสองสีค่ะ เชียร์ลีดเดอร์โรงเรียนญี่ปุ่นก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เสื้อยืดกางเกงพละ แล้วก็อาจจะมีเสื้อคลุมแค่นั้นเองค่ะ ส่วนใครอยากเป็นก็คือสมัครไปได้นะคะ แล้วก็ถ้าคนเยอะเกินก็ตัดสินง่ายๆค่ะ เป่ายิงฉุบเอา ส่วนอุปกรณ์การเชียร์ประจำตัวที่ทุกคนต้องมีนะคะ ก็คือขวดน้ำพลาสติก 2 ขวดค่ะ แล้วก็ใส่กระดาษสีทีมที่ตัวเองอยู่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็เอาไว้เชียร์ค่ะ แบบนี้นะคะ เริ่มแข่งรายการแรกแล้วนะคะ เป็นการกลิ้งบอลลูกใหญ่ๆนะคะ ไปข้างบน แล้วก็แข่งรวมกันทั้งโรงเรียนเลยนะคะ ป.1 ถึงป.6 ใครสีไหนกลิ้งบอลไปได้ครบ 3 รอบก่อน สีนั้นก็จะชนะค่ะ บรรยากาศพ่อแม่นะคะ มีความจริงจังในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันมาก แต่ละคนอุปกรณ์ครบมือค่ะ พี่ๆป.6 นะคะ โตสุดก็จะรับหน้าที่ดูแลน้องๆป.1 ค่ะ น้องเล็กนะคะ ก็จะนั่งประกบกันเป็นแถวๆไปเลยนะ แล้วก็จะมีการผลัดกันพาน้องไปเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ
あとは
C'est bon quoi.
อ่า
うん、そうね。は
เขาจะมีบอกนะคะว่าลูกเรา วิ่งอันนี้ป.4 แล้วก็วิ่งรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ ลู่ไหนนะแล้วก็จะได้ไปยืนรอถ่ายรูปได้ตรงเวลานะคะอันนี้มิโซะอันนี้มิลิน แล้วเดี๋ยวมีอีกคนละหนึ่งรายการที่เล่นรวมกันทั้งห้องนะคะ
นี่เริ่มวิ่งแข่งของป.4 พี่มิโซะแล้วนะคะ หาตัวยากมาก เพราะว่าปีนี้ไม่ยอมใส่ถุงเท้าสีแป้นๆที่มาม่าเตรียมให้แล้วนะ ออกมาแล้วนะคะ พี่มิโซะรองเท้าเขียวหมวกแดงที่วิ่งอยู่ข้างหน้านี้นะ ปีนี้เซอร์ไพรส์มากนะคะ วิ่งได้ที่1ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย เพิ่งเคยได้ปีแรกนะเนี่ย
โอ้ยเท่าไหร่แล้วลืมนับเลยอ่ะ
次7か8でしょ。どっちだろう。
มิลินกำลังจะวิ่งแล้วนะคะ ภาพสั่นๆนิดนึงนะคะ ป๊าป๊าหามิลินไม่เจอ
蓋割れちゃった。
え？
蓋。
蓋？あ、聞いた聞いた。どうだった？ミリン。何だった？楽しかった？頑張って明日。はい、お疲れ様。
楽しかった。よかったね。はい。頑張った。よく頑張ったね。ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
わかんない。
<laughs> わかんないの。はい。頑張ってね。
あ、たし。
あと1個でしょ。はいはいはい。
อันนี้เป็นรายการวิ่งแข่งของเด็กป.1 นะคะ มาม่าชอบดูเด็กป.1 นะ ตัวเล็กๆ เหมือนเพิ่งจะพ้นจากอนุบาลมานะคะ น่ารักดี
児童の皆さん、得点板に注目をしてください。現在、赤組227点、白組187点です。優勝を目指して紅白。
เอ็นดูท่าเตรียมพร้อมนะคะ
ที่ญี่ปุ่นเขาจะดีอย่างนะคะ เด็กพิเศษเนี่ยจะมีคุณครูคอยประกบส่วนตัว1ต่อ1เลยนะคะ แล้วก็จะ พยายามให้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กปกติให้มากที่สุดนะ แบบน้องคนนี้นะคะ คุณครูก็จะพามาส่งที่จุดสตาร์ทนะคะ แล้วคุณครูก็จะวิ่งไปรอรับที่เส้นชัยค่ะ น้องก็จะวิ่งแข่งไปกับเพื่อนเหมือนปกติเลยค่ะ อันนี้เป็นเกมของพี่ป.5 นะคะ ปกติป.5 เนี่ยเขาจะต่อตัวกันค่ะ แล้วก็วิ่งไล่ แย่งชิงหมวกของฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ว่าเกมแบบนั้นมันใกล้ชิดกันเกินไปนะ ปีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็น วิ่งเก็บถุงทราย แล้วก็พยายามขว้างใส่ตะกร้าที่ฝั่งตรงข้ามสะพายอยู่ค่ะ คนที่สะพายตะกร้าก็จะต้องพยายามวิ่งหนีนะคะ ไม่ให้เพื่อนเอาถุงทรายมาใส่
ปีนี้ผู้ปกครองก็ยืนดูกันเฉยๆนะคะ ปกติต้องแบบว่า ปูเสื่อกางเต็นท์กันจองที่นะคะ แต่ว่าปีนี้แค่ครึ่งวันแล้วก็ไม่มีโอเบนโตะก็เลย ยืนดูกันเฉยๆ แล้วก็ขอความร่วมมือไม่ให้ปู่ย่าตายายคนแก่มานะคะ แต่ก็ยังมีบ้างเนาะ คงจะอดไม่ได้ต้องมาเชียร์หลาน
นี่นะคะ กีฬาสีแบบ New Normal นะคะ ให้นั่งเชียร์เว้นระยะห่างกันกระจายกระจายแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้องที่เป็นเด็กพิเศษก็จะมีคุณครูพิเศษคอยประกบให้นะคะ ตัวต่อตัวเลยค่ะ
บายบาย ขอบคุณด้วย อะไร
สองตายายนั่งพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะ
ถ้าไม่ร้อนไม่หนาวก็คนนี้เนาะ อากาศ
เนาะ
อันนี้เป็นของป.4 นะคะ พี่มิโซะค่ะ เป็นแข่งรวมกันเป็นทีมนะคะ แข่งแบกท่อนไม้ค่ะ อาจจะแข่งดูแปลกๆนิดนึงเนาะ แต่ว่าเป็นการแข่งแบบต้องอาศัยทีมเวิร์กนะคะ ทำงานเป็นทีม พี่มิโซะรองเท้าเขียวนะคะ กำลังวิ่งไปแล้วค่ะ ปกติเหมือนทุกปีค่ะ ก็จะต้องมีแข่งเดี่ยว คือวิ่งแข่ง1รายการนะคะ แล้วก็จะแข่งรวมกันเป็นทีมอีก1รายการค่ะ ปกติจะมีการแสดงของทุกชั้นนะคะ แต่ว่าปีนี้ก็จะงดหมดเลยค่ะ เพราะว่าต้องรีบจบงานให้เสร็จก่อนเที่ยงนะคะ ก็จะเหลือไว้แค่การแสดงของพี่ป.6 ค่ะ เพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เป็นเกมของเด็กป.2 นะคะ ของมิลินค่ะ มิลินอยู่หลังลูกบอลสีแดงนี้นะ ลูกบอลก็ลูกใหญ่มาก มิลินก็ตัวเล็กกระจิ๋วนะคะ มาม่าก็เลย ถ่ายรูปก็ไม่เห็น ป๊าป๊าถ่ายวิดีโอมาก็เห็นได้นิดเดียวนะคะ น่ะ ตรงกลางถุงเท้ายาวๆ กำลังมาแล้วนะคะ วิ่งผลัดค่ะ รายการสุดท้ายที่ทุกคนรอดูนะคะ
มาแล้วมาแล้ววิ่งผลัดสุดเท่
ปกติแล้ววิ่งผลัดเนี่ยจะแบ่งเป็นป.1 ถึงป.3 รอบหนึ่งแล้วก็ป.4 ถึงป.6 รอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าปีนี้จะวิ่งรวมกันเลยค่ะป.1 ถึงป.6 ก็จะเป็นเด็กที่วิ่งเร็วที่สุดของแต่ละชั้นปีนะคะ เอามารวมกันแข่งวิ่งผลัดค่ะ คือที่ญี่ปุ่นเด็กที่วิ่งเร็วๆก็จะดูเท่ๆหน่อยนะคะ ลูกใครหลานใครได้เข้าทีมวิ่งผลัดก็โม้กันไปได้ทั้งปีเลยค่ะ เนี่ยเป็นรายการที่ทุกคนรอดูนะคะ ชะเง้อชะแง้กันสุดๆค่ะ
อ้าวไซโกะแล้วเหรอ สุดท้ายแล้วรอบสุดท้าย อ่า หายาก หายะ
วิ่งผลัดจบแล้วทีมวิ่งก็วิ่งขอบคุณคนดูรอบสนามนะคะ
これから成績を発表します。まず、天の位を見てみましょう。
เปิดคะแนนนะคะว่าปีนี้
次に
สีไหนจะชนะ
100の位を見てみましょう。
แดงหรือขาวจะชนะ
次は10の位を見てみましょう。
เอ๊ すごい เข้ากัน3ตัวเลยมาลุ้นตัวสุดท้ายกัน
さあ、1の位はどうでしょうか。
ชนะแต้มเดียว
総合得点は赤組1015点、白組1014点。今年の優勝は赤組です。以上で成績の発表を終わりましょう。赤組。
ตัวแทนทีมสีแดงนะคะ ก็วิ่งไปรับถ้วยรางวัลกับครูใหญ่ค่ะ
紅白対抗リレー優勝赤チーム。
แล้วก็ตัวแทนทีมวิ่งผลัดที่ชนะค่ะ
得点係さん、ありがとうございました。
ปีนี้ให้นั่งกันสงบเสงี่ยมมากเลยนะคะ ทุกปีต้องเดินแถวออกมา
各賞授与。代表の人は呼ばれたら前に出て。
มอบถ้วยรางวัลเสร็จแล้วครูใหญ่ก็พูดปิดงานนะคะ ก็เป็นอันจบกีฬาสีแบบ New Normal ค่ะปีนี้ พ่อแม่หลายๆคนก็พูดเหมือนกันนะคะว่าแบบนี้ก็สบายสบายดีนะ ไม่ต้องรีบตื่นมาจองที่ตั้งแต่เช้ามืดนะคะ แล้วแม่ๆก็ไม่ต้องทำโอเบนโตะด้วย รู้สึกรีแลกซ์มากๆเลยปีนี้จบงานแล้วก็แยกย้ายนะคะ เด็กๆก็ยกเก้าอี้ของตัวเองขึ้นไปเก็บบนห้องเรียนค่ะ ต่างคนต่างรับผิดชอบของตัวเองนะคะ
ตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องยกกันเองนะ <laughs> ครูก็ยกของครูนะคะ นักเรียนก็ยกของนักเรียน กัมบาตะเนี่ย มามารอที่บ้านนะไหนตัด อะไรนะคะ
วันนี้อากาศไม่โยชอบก็เลยกินอันที่มิรินกับมิโซะอยากกินได้ไหม
คืออะไรอ่ะ
อากาศมี
ไม่มารู้แล้วมันแต่หมายถึงว่าอยากกินอะไร
อันที่มิรินกับมิโซะอยากกิน
อะไรอ่ะ
わかんない
<laughs> คุยกันก่อนเนาะโอเคค่ะ
บ๊ายบาย
ให้บายบาย อ๋อต้องไปเข้าไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะแล้วถึงจะออกมา เปลี่ยนเป็นรองเท้าขึ้นตึกแล้วถึงออกมาเอาเก้าอี้เดินขึ้นบันไดไปได้ โอเคแล้วก็กลับกันก่อน เพราะว่าเด็กๆต้องขึ้นไป คุยกับครูข้างบนห้องอีกนะคะ เราถึงจะกลับบ้านทีหลัง แล้วก็กลับกันก่อนเลยป.5 กับป.6 ก็จะเป็นคนจัดการ สนาม รับผิดชอบเรื่องการจัดงานนะคะ
มิสวิ่งได้ที่หนึ่งครับ
มิสราชีนี่
先生がね、はい、1位って俺に言われてね、1位のところ行った時、1位じゃなかった。
<laughs> เขาอุตส่าห์ทำท่าเหมือนได้ที่หนึ่ง
そう。
โอกายดี เอาอะไรมาลูก
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่มันแตกอะเหรอ ไม่กำบัตตัดแน่
ไม่ได้นะแค่ว่าป๊าป๊าบอกว่าจะเป็นแม่มาไม่ได้ก็เลยป๊าป๊ามาเราก็ตกใจมากเลยอะ
ตกใจมากเลยเหรอ
แล้วก็ ไม่จริงว่า 焼肉。
อืม
あ、でも、俺が1位取ったところは見えたり。
กำลังจะไปกินยากินิคุนะคะ เนื้อย่างตาม request ของเด็กๆ เพราะว่าสีแดงชนะนะวันนี้ ถึงจะชนะแค่คะแนนเดียวก็เถอะ
え、だってね、一人影の。で、周りの友達はね、めちゃくちゃやってくる。蒸し返ししてくる。俺はね、
นี่ราเมงร้านโปรดพี่มิโซะแต่มิรินไม่ชอบ
ミリは転ばせる。年下からやってくるのか。しかも4年3組だから。
鼻ってたら長いんだよ。ね。それが浮き上がるようにこうだよ。
ねえ、ママ、レモンなんか良くなった。ね、パパ、ドラえもんってこう書いてあるんだよ。
กระเทียมนะคะ แล้วเดี๋ยวพอ
排気量だって6.6
กินกระเทียม
こう、
リッター今。
ย่างเนยเสร็จ
丸。
เอ้ยไม่ใช่กระเทียมย่างน้ำมันเสร็จก็ตอกไข่ลงไป
江戸生活でね、
กินต่อ แคบเบจกะหล่ำย่างซอสเอ้ยกะหล่ำราดซอส
6.6 リッターのエンジンで話す
どうすん
ข้าวปั้นย่างนะคะ ยากิโอนิกิริ
これそっちで少しやってきて。ほんでひっくり返してあれするぐらいまでやってきて。
มันเสียสเปซไหมเนาะ
ニンニクの帯うん、ある程度知ってるこれ。
ทำไปก่อนนะ
うん。ある程度やってきて、今頼んだよ、あゆみちゃんに黒ホッピー頼んだよ。頼んだ、頼んだ。あなた行くたび20ぐらい、20や30。
20や30詰まってる。
詰まってる。
それはお前の努力次第。
これでもう少し、ね、雪がよく車中に借金して払うところがあるんだから。
ไม่ดินจ้า
こんなね、1000万の2000万の仕事
ปอกไข่
ปอกไข่อะ <laughs> ตอกไข่
10 億、20 億の仕事あるんですよ。
ตอกไข่ค่ะ
ตรงนี้
もちろん不動産。で、一発引っ掛ければ1億5000万ぐらいになる。そしたらもういいだろう、一発引っ掛ければ。
ตีตีตีด้วย
一発引っ掛ければね。
でも勇気がなくなるよね、この年になるとね。やり直しが効かないから。小じになるか、殿様になるか。
それが全部丸裸になっても年金だけは残って。
みりん混ぜていい？
最低の生活でいく。
ไม่ต้องแล้ว ให้มันสุก
もらえるよ。
ให้มันสุกเฉยๆลูก
金だよ。
よかった。
うんさ。いいんじゃない。
また一緒に来ますから。
もう注文しないでしょ。
よろしくお願いします。
ผ่านไปอีก1ปีนะคะสำหรับงานกีฬาสี เพื่อนๆหลายคนใน IG บอกว่าเร็วมากเลยเนาะเหมือนเพิ่งดูคลิปกีฬาสีปีที่แล้วไปเองนะคะ แต่ว่าจริงๆผ่านไปประมาณเกือบๆปีครึ่งแล้วนะคะ เพราะว่าปกติจะจัดตอนเดือนพฤษภาค่ะ แต่ว่าปีนี้เลื่อนหนีโควิดมาเป็นเดือนตุลานะคะ ถ้าใครอยากลองดูกีฬาสีแบบเต็มๆเหมือนปกติเนี่ย เดี๋ยวมาม่าจะแปะคลิปของปีที่แล้วไว้ให้นะคะว่ากีฬาสีญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นมหกรรมครอบครัวขนาดไหน เดี๋ยวแปะไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ